บทที่ 34 สิทธิ์ของคู่หมั้น ลิฟต์ของชั้นบนสุดเปิดออก ข้างหน้าจะมีทางแยกซ้ายกับขวา ในแต่ละชั้นจะมีห้องชุดทั้งหมด2ห้อง และไม่มีลิฟต์ในตัว เนื่องจากเกรงว่าหากทำลิฟต์มาเปิดที่ห้องของเจ้าของ หากวันใดวันหนึ่งลิฟต์เกิดขัดข้อง อาจจะทำให้เจ้าของห้องถูกรบกวน เพราะมีใครไม่รู้มาโผล่ที่หน้าห้องได้ ดังนั้นทางโครงการจึงทำลิฟต์แยกเอาไว้ต่างหาก ไลลาเดินเข้ามาเพียงคนเดียว พร้อมกับคีย์การ์ดสำหรับใช้ในลิฟต์ แน่นอนว่าโครงการหรูเช่นนี้ คนที่เข้ามาได้ต้องมีคีย์การ์ดเท่านั้น ไลลามาถึงหน้าห้องของนับดาว จากนั้นก็เคาะประตู หากว่านับดาวอยู่ในห้องแล้วไม่ยอมเปิดออกมาคุย ไลลาก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่ว่าจะอย่างไร วันนี้ก็ต้องคุยให้รู้เรื่อง ไลลาตัดสินใจเคาะประตูห้องของคู่หมั้นตน ทุกอย่างยังคงเงียบสงบไร้เสียงตอบรับใดๆ หญิงสาวจึงตัดสินใจเคาะมันอีกครั้ง และคราวนี้ประตูก็ถูกเปิดออกด้วยฝีมือของนับดาว เจ้าของห้องยังคงอยู่ในชุดนอน นับดาวหาวอดวอด พร้อมกับเชื้อเชิญให้คู่หมั้นเข้ามาด้านใน ตัวมากวนเราทำไมกัน นับดาวเดินนำไปยังห้องรับแขก เธอมองไลลาที่มีดวงตาคล้ำหมอง ใบหน้าน่ารักนั้นไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก ให้ตายเถอะ เกิดมาไม่คิดว่าตัวเองจะมีผู้หญิงสองคนในชีวิต อันที่จริงแล้วนับดาวเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ได้เจ้าชู้ หรือว่าอยากทำตัวเป็นขุนแผน หรือว่าอีเหนา อะไรประมาณนี้หรอก นับดาวไม่คิดว่าแบบนั้นมันเท่ หากแต่สถานการณ์ของนับดาวค่อนข้างจะยุ่งเหยิงอยู่มากไปหน่อย ทุกอย่างมันจึงผิดจากที่คาดไปมาก เราก็บอกแล้วไง ว่าเรามาเรื่องพี่เดือน ไปหาหมอผีกันนะตัว ดี หากแต่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นัก ตามประสาของนับดาวที่ไม่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเท่าไหร่ ไลลานั่งลงแล้วซุกตัวเข้าไปในอ้อมกอดของนับดาวนะตัว ไปหาหมอผีกันเถอะ ตัวจะบ้าหรือไง ไปให้หมอผีไล่ผีให้เนี่ยนะ นับดาวมองหน้าไลลาแล้วก็ได้แต่ส่ายศีรษะ ไม่คิดว่าไลลาจะคิดเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น ใช่ เราไม่ยอมเสียตัวให้พี่เดือนหรอกนะ ไลลากอดนับดาวแน่น พูดด้วยเสียงที่ดัง เพื่อหวังจะให้ใครที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้ได้ยิน ไลลา เราบอกตัวแล้วไง ว่าเรายังรักพี่เดือนอยู่ นับดาวบอกคู่มั่นด้วยกิริยาที่เรียบนิ่ง แต่เรากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่หรอตัว ตัวเป็นคนนะ คนก็ต้องเป็นของคน ไม่ใช่ของผี เอ๊ะ คำก็ผี สองคำก็ผี ถ้าตัวจะมาหาเรื่องของพี่เดือน ตัวกลับไปเลยนะ เราจะรักจะชอบแกล้งไลลามากไป นับดาวชักเริ่มฉุน สงสัยตอนนั้นจะแกล้งไลลามากไปหน่อยเรื่องผีพี่เดือน พอหัวว่างไม่ต้องกังวลเรื่องพ่อป่วย ไลลาก็เลยเป็นบ้า นะตัว เราไปหาหมอผีกัน ไม่ไป ถ้าจะมาแค่นี้ ตัวกลับไปเลยนะ นับดาวไล่เพื่อนไม่จริงจัง ก่อนจะมองตามเมื่อไลลาเดินสำรวจไปทั่วห้อง ไหนว่ากลัวผีไง แล้วทำไมถึงได้กล้าเดินไปทั่ว เหมือนกำลังค้นหาบางอย่าง นับดาวนั่งนิ่ง รอดูท่าทีของอีกฝ่ายเงียบๆ ถ้าตัวไม่ไป เราจะย้ายมาอยู่กับตัว เรื่องอะไร เรายังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย นับดาวคันปากยุบยิบ หากว่าไม่เห็นแก่บิดาของไลลานะ เธอจะตัดสินใจบอกไลลาแม่งตอนนี้เลย นึกมาแล้วก็โมโห ทำไมคุณพ่อของไลลาถึงเกิดมาป่วยตอนนี้กัน แล้วก็โมโหตัวเองที่ไม่ยอมถามเอาความจริงกับพี่เดือน ปล่อยให้เรื่องมันลากยาวมาถึงขนาดนี้ แล้วยังไง ไม่แต่งก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่หรอ คอยดูเถอะ ไลลาจะทำให้พวกเขาจนแต้มเลย อยากทำอะไรลับหลังไลลานักใช่ไหม คอยดูเถอะ จะทำให้ยอมจำนนต่อหลักฐานให้ได้ ไลลา นับดาวโมโห ร่างสูงถึงกับลุกขึ้นมายืน แล้วเดินเข้าไปหาไลลา ก่อนจะจับมืออีกคนเอาไว้ แล้วลากออกไปที่หน้าห้อง กลับไปเลย อย่ามาทำนิสัยแบบนี้ นับดาวเองก็ไม่เคยเห็นไลลาเป็นแบบนี้มาก่อน เธอมองเข้าไปในดวงตาสีเข้มของเพื่อน สิ่งที่นับดาวเห็นคือ ความโกรธ ไม่พอใจ และหึงหวง ไลลาหึงผีเนี่ยนะ นับดาวอยากจะหัวเราะ แต่มันก็หัวเราะไม่ออกเท่าไหร่ ไม่กลับจนกว่าเราจะเจอพี่เดือน ไลลาฝืนตัวพาตัวเองหลุดพ้นจากมือของนับดาวแล้วก็วิ่งกลับมาที่กลางห้อง ตัวอยากจะเจอผีทำไมกัน นับดาวชักหงุดหงิดเดินตามไลลามาแล้วมองอีกฝ่ายที่เริ่มสำรวจข้าวของต่อไม่พอไลลายังเข้าไปในห้องนอนของนับดาวอีกด้วย ไลลาตัวกำลังทำอะไรเนี่ย อยู่ไหน พี่เดือนอยู่ไหนคะ ออกมาคุยกันหน่อยได้ไหมคะ ไลลาตะโกนดังคล้ายกับจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ นี่เป็นบ้าอะไร นับดาวกอดอกไลลาชักจะเหมือนคนบ้าเข้าไปทุกทีแล้ว เราหาพี่เดือนตัวไม่เห็นหรือยังไง ไลลาถ้าตัวจะมาบ้าแบบนี้ก็กลับไปเลยปะ ไลลาหันมามองคู่มั่นของตนแล้วเหยียดยิ้มมุมปากว่าไลลาบ้าอย่างนั้นเหรอ นับดาวคงจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้โง่นักหนา ไลลายังคงตามหาร่องรอยของปลายเดือนไปทั่วห้อง นานจนกระทั่งเป็นชั่วโมงก็ยังไม่พบอะไรผิดปกติเลยแม้แต่น้อย ไม่มีแม้กระทั่งเส้นผมบนเตียง หรือว่าอันที่จริงแล้วพี่เดือนไม่ได้มาค้างที่นี่ หากแต่ทั้งสองนัดเจอกันที่อื่น เราจะค้างที่นี่กับตัว ไลลายืนยันจะค้างที่นี่กับนับดาว ถ้าตัวจะค้างที่นี่เราจะกลับบ้านหรือถ้าอยากไปเอาหมอผีมาปัดเป่าห้องนี้ก็เชิญตามสบายเลย นับดาวถอยเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำแต่งตัวเราก็เตรียมเก็บของจะออกจากที่นี่ก็ถ้าหากอีกฝ่ายยืนยันจะค้างด้วยนับดาวก็ไม่อยู่หรอก จะอยู่กัน2 ต่อ 2กับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่คนรักของตัวเอง อยู่เข้าไปได้ยังไง ทำไมตัวต้องกลับด้วยล่ะ ก็เราไม่อยากคุยกับคนบ้า เป็นตัวไม่ใช่หรอที่บอกว่าวิญญาณของพี่เดือนมีจริง ถ้าใช่แล้วจะทำไมถึงมีจริงเราก็ไม่อยากให้ตัวทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาเราปะ แท้จริงแล้วนับดาวก็แถไปอย่างนั้นเองตรงไปยังประตูของห้องจากนั้นขายาวก็ก้าวออกไป ฟากไลลาไม่ได้ตามออกไปด้วยเพราะยังคงขนข้าวของต่อ พี่เดือนอยู่ไหนคะ ไลลารู้แล้วนะคะว่าพี่ยังไม่ตาย ปลายเดือนส่องกล้องทางไกลมองรถยนต์ของนับดาวที่ขับออกจากอาคาร หลังจากที่เธอออกมาจากห้องนอนเพื่ออาบน้ำ คุณนับก็วิ่งเข้ามาบอกว่า คุณไลลากำลังจะมาที่นี่ คนตัวโตรู้ว่าเจ้าของโครงการเป็นญาติของเพื่อนคุณไลลา ดังนั้นจึงติดต่ออีกฝ่ายเอาไว้ตั้งแต่แรก หากไลลาติดต่อมาให้ช่วยเหลือ จะต้องแจ้งคุณนับดาวก่อนทุกครั้ง เพราะไม่อย่างนั้น คุณนับดาวจะฟ้องโครงการเรื่องความไม่เป็นส่วนตัว แล้วใครมันจะอยากมีเรื่องกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจทั้งสองฝ่าย เจ้าของโครงการก็จะช่วยเหลือคุณไลลา พร้อมกันนั้นก็จะส่งข่าวเตือนคุณนับดาวไปด้วย ดังนั้นเราจึงเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้แล้ว โดยที่ห้องที่คุณนับดาวพาเธอมาอยู่ เป็นห้องชุดอีกห้องสำหรับปล่อยเช่า ซึ่งช่วงนี้ไม่มีแขกเข้าพัก คุณนับก็เลยพาเธอไปอยู่ที่นั่น ส่วนห้องที่คุณนับดาวเปิดต้อนรับคุณไลลา คือห้องพักจริงๆของตน ซึ่งคุณไลลาก็ไม่ได้รู้ว่า คุณนับดาวถึงกับซื้อห้องชุดไว้อีกห้อง ปลายเดือนถอนหายใจกับเรื่องความรัก สามเศร้า เราสามคน สามเศร้าที่ไหน นับไม่เคยรักไร สามเศร้าที่ไหนกัน นับไม่เคยรักไลลา นับรักพี่เดือนคนเดียว แล้วขอเลยนะคะ ว่าอย่าทำตัวเป็นนางเอก แบบเสียสละแล้วหนีไป นับไม่อินกับนิยาย ช่วยกรุณา นั่งสวยๆ รอผัวเคลียร์ปัญหา เข้าใจไหมคะ เราพูดคุยกันก่อนที่คุณไลลาจะมาถึง สามีสั่งเอาไว้ว่าห้ามคิดเองเออเองเด็ดขาด ตอนนี้คุณนับก็คงกลับไปนอนที่บ้าน ดีไม่ดี ปลายเดือนคิดว่าคุณนับอาจจะต้องปรึกษาท่านนายพลและคุณหญิง เรื่องการขอยกเลิกงานแต่งงานกับคุณไลลา หลังจากค้นข้าวของในห้องของคู่มั่นเรียบร้อย ไลลาก็ออกมาจากโรงพยาบาลที่บิดารักษาตัวอยู่ อ้าว ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะลูก ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า คุณหญิงเบญจวรรณที่อารมณ์ดี เพราะคนเป็นสามีสุขภาพแข็งแรง แถมวันนี้เขายังลุกขึ้นเดินได้แล้ว เอ่ยทักทายบุตรสาว คุณพ่อคะ วันนี้เดินได้แล้วเหรอคะเนี่ย ไลลาไม่ตอบคำถามมารดา หากแต่เดินเข้าไปกอดบิดาเอาไว้ โมโหจนอยากจะร้องไห้ เพราะไลลาก็ไม่รู้เหมือนกันว่านับดาวต้องการจะทำอะไรกันแน่ หรือว่าที่นับดาวจะแต่งงานกับเธอเพราะต้องการเอา เดินได้แล้วสิลูก ต้องแข็งแรงให้เร็วที่สุด จะได้ทันงานแต่งของหนูไง ไลลาแซงยิ้มให้กับบิดาทั้งที่ใจจริงหญิงสาวอยากจะร้องไห้ใจจะขาดเธอกอดมารดาแน่นขึ้นเพื่อขอกำลังใจสู้กับคนตายยังพอมีภาษีแต่นี่พี่เดือนยังไม่ตายเลยแถมดูท่าว่านับดาวจะยังรักเหมือนเดิมอีกต่างหากก็รูปที่ได้มานั้นมันสื่อว่านับดาวมีความสุขมากที่ได้อยู่กับปลายเดือน ทะเลาะกับหนูนับดาวมาหรือเปล่าลูก เปล่าค่ะ หนูแค่ คิดถึงเขานะคะ อะไรกันลูกคนนี้ เป็นบิดาที่รู้สึกเอ็นดูลูกสาวเหลือเกินเขาจึงอดพูดต่อไม่ได้ ถ้างั้น เราเลื่อนงานแต่งเร็วขึ้นดีไหมล่ะจะได้มีนับดาวเป็นของตัวเอง ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรอเลื่อนงานแต่งมาให้เร็วขึ้นคอยดูว่าฝั่งนั้นจะว่าอย่างไร ทำไมจะทำไม่ได้พ่อก็จะเอาอาการป่วยของตัวเองเป็นข้ออ้างกดดันไอ้ในพลแล้วให้มันยินยอมพร้อมใจยังไงล่ะ หนูรักคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ ไลลาลุกขึ้นแล้วเข้าไปกอดบิดาเอาไว้จนแน่น หญิงสาวซ่อนใบหน้าพอใจถ้านับดาวยังยินยอมแต่งงานกับตนอยู่ ไลลาจะปล่อยเรื่องของปลายเดือนไปก่อน ไลลารู้ว่านับดาวรักปลายเดือนหากแต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือก็ถ้ารักปลายเดือนมากแล้วทำไมอีกฝ่ายถึงต้องแทงกันข้างหลังอย่างนี้ จะปกปิดทำไมกันหรือจะกลัวว่าท่านในพลรู้เรื่องมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะนับดาวไม่ใช่เด็กประถมหรือมัธยมแล้วนับดาวคนนี้ไม่ใช่นับดาวคนเก่าอีกต่อไป งั้นคุณพ่อพูดกับคุณพ่อของนับให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูรักเขา หนูอยากแต่งงานกับเขา จะว่าไลลาหน้าด้านหรือก็ไม่ใช่ ก็คนทั้งสองเป็นผู้หญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน นับดาวรักปลายเดือนได้แล้วทำไมไลลาจะไม่มีสิทธิ์รัก และอยากได้นับดาวบ้างล่ะ